มีครับมีแต่ว่าของเราจะโดนด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้าขอปริญญาตรีแล้วอาจารย์ไม่จบปริญญาเอกนะครับ เขาก็จะหาเรื่องยุบ ถ้าอาจารย์ไม่ได้ตำแหน่งวิชาการเขาจะหาเรื่องอาจารย์ โดยเอามาตรฐานตรงนี้ซึ่งเป็นม.44 เนี่ยออกเป็นพระราชบัญญัติแล้วมาบอกว่าอาจารย์ไม่ผ่านมาตรฐานเป็นมหาลัยไม่ได้ อาจารย์จะทำยังไง อันนี้ผมเป็นอาจารย์ด้วยกันนะครับมหาด้วยกันเนี่ยผมก็เลยมองว่า ตัวนี้คือโจทย์ผมอยากเอาโจทย์นี้ไปต้องชัดก่อนอาจารย์ ถามอะไรไหมครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ผมก็คิดว่า ผมกำลังเขียนเป็นสมการ ให้เห็นนะครับจากการที่ท่านชูศักดิ์ ได้ทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของ input กับ process ผมมาต่อยอดก็คือว่าไม่ใช่เปลี่ยนแค่ process เท่านั้นแต่ต้องเปลี่ยน output ด้วย ครับอันนี้ผมยอมขออนุญาตเสียเวลาสักหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้อาจารย์ ออกจาก ครับออกจากกับดักแล้วพร้อมที่ทำยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์คือการเปลี่ยนแปลง
นะครับ เรามีเทคนิคยังไงครับที่ว่าจะเรียนแบบนี้ครับคือให้มีนักเรียนเป็นทั้งดีด้วยครับเก่งด้วยเป็นความคิดอยากรู้อยากเห็นด้วย นะครับเทคนิคยังไงดีครับผมว่าหมายถึงว่าเราต้องครูต้องเป็นแบบอย่างไหมครับ คือผมเข้าใจกับผมว่า แต่แบบอย่างที่ดีก็คือตัวเราเองนะครับครูเองนะครับ ก็ อาจารย์จะมีอย่างอื่นไหมครับ
ครับอาจารย์ถามมาแล้วอาจารย์ก็ตอบเองแล้วถูกไหมครับ แต่ผมจะเสริมอาจารย์ครับ เสริมก็คือว่า ผมจะเสริมด้วยสิ่งที่สูงกว่านั้นก็คือ หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย หลักข้อแรกนักวิทยาศาสตร์แล้วก็คือเป็นผู้รู้จริงใช่ไหมครับอันที่สองคืออะไรทราบไหมครับ หลักการทรงงานข้อที่สองของในหลวงรัชกาลที่9อะไรนะครับ นั่นคือภาพใหญ่การเข้าใจเข้าถึงพัฒนา แต่หลักการทรงงานนะครับ23ข้อเนี่ย ครับ อาจารย์พูดภาพใหญ่นะครับถูกต้อง แต่ไอ้ตัวที่เป็นหลัก 23 ข้อแรกคือทำงานแบบผู้รู้จริงคือนะฮะตัวที่อาจารย์บอกเป็นตัวแรกคือ ทำงานอย่างผู้รู้จริงก็คือการศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบนี่เป็นข้อแรก ข้อ 2 ผมอยากตอบอาจารย์นะที่อาจารย์ถามผมเมื่อสักครู่นี้คือ ต้องระเบิดจากข้างใน หมายความว่าปัจจุบันนี้เราเอาอาจารย์นะครับไปกระตุ้นให้เขาเรียน อาจารย์เป็นตัวหลักครับ อาจารย์จะทำยังไงให้นักศึกษาเนี่ยมันระเบิดจากข้างใน ให้เขาอยากเรียนให้เขาอยากรู้ อันนี้อาจารย์เป็นงานยาก เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ใช่ teacher อาจารย์เป็น mentor ได้ไหม อาจารย์ไม่ใช่ lecturer แล้ว อาจารย์คือ mentor ครับ อาจารย์คือคล้ายๆกับอาจารย์เป็นที่ปรึกษาวิทยาพล อาจารย์เคยปรึกษาวิทยาพลไหมครับ อาจารย์ไม่ต้องเลคเชอร์แล้วให้เขาไปคิดปัญหามาด้วยซ้ำแล้วก็ออกแบบวิจัยมาส่งอาจารย์ เพราะฉะนั้นผมอยากเสริมอาจารย์นะครับว่านอกจากจะเป็นแบบอย่างแล้วสิ่งที่ในหลวงสอนก็คือ เราควรจะให้ทำอะไรก็ตามเนี่ยให้เขาอยากเรียนรู้ให้มันระเบิดจากตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะมาตรงหลักการสอนก็คืออะไรครับ student based learning ต้องเอาเด็กเป็นศูนย์กลางเรียนรู้แต่กรรมทำไมครับให้เด็กทำฮะ ปัจจุบันนี้กิจกรรมคือให้อาจารย์ทำคืออาจารย์ไปค้นคว้ามาแล้วก็เอามาถ่ายทอดอาจารย์ได้ความรู้อาจารย์เก่งครับอาจารย์ชำนาญมากถ่ายทอดเพราะอาจารย์ไปค้นคว้ามาเด็ก ฟังเฉยๆไม่รู้ครับ อย่างผมเชื่อเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมบรรยายไปนะฮะถ้าไม่ลงปฏิบัตินะผมว่าทำแผนไม่ได้ เพราะฉะนั้นขออนุญาตตอบอาจารย์ครับว่า คือเปลี่ยน upside down ก็คืออาจารย์เป็นพระรอง นักศึกษาเป็นพระเอกครับ ทำยังไงให้เขาคิดถามว่ายากไหมยาก อาจารย์ต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ไม่ใช่อาจารย์ไหมครับ เป็น บางทีรำคาญมึงพูดไปต่อไม่ได้ปุ๊บกูพูดกูอยากให้มึงฟังเลยแก้งี้อาจารย์แก้ปัญหาให้เสร็จ เด็กไม่ต้องคิดครับ แล้วออกไปเป็นไงฮะ มันก็ไม่ถามอาจารย์ ผมไปเจอแพทย์ท่านหนึ่งมาบอกผมอาจารย์ส่ายหัวนะแพทย์จุฬานะเป็นทันตแพทย์ครับ อาจารย์เดี๋ยวนี้เด็กมันไม่คิด เพราะอะไรครับ คุยมาอาจารย์สอนผิดนะ คือนักเรียนแพทย์ใช่ไหมครับ คือเวลามีเคสอะไรต่างๆปุ๊บเขาปรึกษาอาจารย์แพทย์ เสร็จแล้วเวลาไปทำงานนะ พออาจารย์แพทย์บอกปุ๊บมันไม่คิดเลยครับว่าเป็นไงเช่น นักเรียนแพทย์จะถอนฟันนะอาจารย์นะจะถอนฟันเนาะแต่นี้คนไข้เนี่ย เขามีปัญหานะครับว่า ความดันอะไรต่างๆก็ถอนไปแล้วเลือดไม่ออกอะไรต่างๆนี่นะอาจถึงตายได้ พอเขาวินิจฉัยนี้ปุ๊บเขาส่งไปหาอาจารย์แพทย์ อาจารย์บอกว่าอะไรครับคนนี้อยู่ในเกณฑ์ซึ่งถอนฟันได้จ้ะ มันก็มาถอนเลยครับเด็กมาถอนเลยฮะโดยที่ไม่คำนึงถึงคือเอ๊ะไอคนนี้มันปริ่มๆอยู่นะถึงแม้ว่าอาจารย์จะอนุญาตก็ต้องทำไมครับ จะต้องมีการปรับกระบวนการให้มันนะให้มันเหมาะกับเขาด้วยปรากฏว่ากูทำคนธรรมดาปึ๊บขึ้นมานะทำรุนแรงเลยนะเสร็จเลยครับอาจารย์ครับ ก็คือเด็กนะพออาจารย์บอกว่าได้ปุ๊บ มันไม่คิดแล้วละครับมันทำตามคำสั่งนะเหมือนที่ท่านอธิการบดีพูดไปแล้วครับ เป็นม้าใช่ไหมครับ กูนั่นเลยไม่ต้องคิด อันนี้ก็เป็นตัวอย่างจากที่เราสอนที่อาจารย์พวกเรานะไปสอนให้เขาเชื่อฟังอาจารย์ อาจารย์เป็นคนแก้ไขปัญหาอาจารย์เป็นคนที่อะไรฮะเป็นท้ายสุดแล้วอาจารย์โซฟปัญหาให้เขาเอง อันนี้ต้องใจแข็งครับเหมือนเลี้ยงลูกครับ เลี้ยงลูกบางที ต้องให้ลูกอดนะฮะเพราะอะไรครับฝึกวินัย ถ้าไม่ใช่เวลากินไม่ให้กิน บางทีหาว่าใจร้ายเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องใจร้าย ถ้าเด็กยังไม่ทำนะอย่างผมใจร้ายไหม เช่นถึงเวลาแล้วไม่เข้าห้องผ่านไป10 นาทีปิดล็อกห้องมึงไม่ต้องเข้ามาเรียน อยากเด็กเรียนรู้ครับเขาต้องมาก่อนอาจารย์ไม่งั้นเขาเข้าเรียนไม่ได้เป็นต้นนี้เป็นตัวอย่าง นี่ขออนุญาตต่อเชิญอาจารย์ ใช่เพราะเขาเรียนนอกห้องไง เรียนในห้องมันไม่รวยเพราะเรียนนะเรียนแล้วไม่ตอบโจทย์แต่เขาเรียนนอกห้องแล้วเขารวยอ่ะ แต่ปัญหาคือเรียนนอกห้องแล้วรวยอย่างที่ท่านแบบที่ท่านว่ามาสู้นี้นะครับ เขาไม่ได้คุณธรรมไงมาเราต้องกำกับตรงนี้ว่าเฮ้ยต้องฝึกให้มีคุณธรรมต้องใจแข็งมีความคิดหนึ่งอันนี้มหาลัยคุณจะสอนแบบนั้น คุณรวยได้แต่ทำไมครับต้องเป็นคนดีสำคัญมาก สำคัญมาก แต่ครับผมคุยอาจารย์คุยไปเยอะเดี๋ยวจะเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่แผนหลักจะมานะครับแต่ครับขออนุญาตคุยศาสตร์ของแผนสักนิดหนึ่งนะฮะอาจารย์ครับเดี๋ยว ครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ฮะ มหาลัยโดนฮะ มหาลัยต้องเปลี่ยน แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนจริงๆอยู่ที่คณะครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะต้องเปลี่ยนยังไงครับ เอาล่ะอาจารย์มาดูวิธีการนะ แผนยุทธศาสตร์ครับอาจารย์ครับ จะทำคืออะไรฮะอันนี้เป็นเลคเชอร์แล้วนะอาจารย์ขออภัยนะฮะคุยนิดหนึ่ง keyword เลยคือ แผนยุทธศาสตร์และยุทธศาสตร์นั้นคือการคิดเรื่องอนาคต ก็แปลว่าใครที่คิดทำงานปัจจุบัน ไม่ใช่ละ อาจารย์ผมพูดเชิงวิชาการนะ อาจารย์ถ้าผมยังไงเนี่ยขอให้ผมออกนอกประตูกลับบ้านได้นะครับถ้าอาจารย์จะสาบาทาผมก็ขออภัย เพราะอาจจะเข้าใจผิด ผมดูยุทธศาสตร์มหาลัย6 อัน 10 อันแล้วเนี่ย คุณว่าไปไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดเพราะอะไร เพราะอะไรผมจะพูดให้ฟังนะฮะผมอาจจะเข้าใจผิด แต่ถ้าเกิดท่านแก้ตอบผมได้นะครับให้ผมเข้าใจถูกผมก็จะยอมรับนะฮะว่าผมพูดผิดนะ เพราะว่า อนาคตนั้น มหาลัยต้องอยู่รอดถูกไหมครับ แต่สิ่งที่อาจารย์ทำยุทธศาสตร์นั้นอาจารย์เอาพันธกิจ มาปรับปรุงให้มันดีขึ้น อาจารย์มาออกไหมฮะ อาจารย์กำลังทำงานปัจจุบัน แล้วให้มันดีขึ้นคำถามคือ อนาคตเนี่ย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วที่อาจารย์ทำเนี่ยมันตอบโจทย์อนาคตหรือเปล่า เช่นนะฮะเช่น อาจารย์บอกว่า จะเป็นพลังของแผ่นดินอันนี้โอเค ดีมากเป็นพลังของแผ่นดินนะครับเพื่อจะเอาพลังปัญญานะครับไปตอบโจทย์ 4.0 ไปสอดคล้องกับแทน 4.0 อันนี้ใช่เลยอันนี้ผมไม่เถียง คำถามคือ เวลาทำยุทธศาสตร์เนี่ย ทำไมไม่ทำยุทธศาสตร์สร้างปัญญาของแผ่นดินล่ะ ทำไมไปทำยุทธศาสตร์สอนวิจัยติดตัวนะจะเรื่องนะฮะเอาภารกิจนะฮะมาทำภารกิจคืออะไรครับภารกิจคืองานประจำและเป็นงานปัจจุบัน ผมยังไม่เห็น ยุทธศาสตร์ที่ทำงานพลิกไปสู่อนาคตเลยเพราะยุทธศาสตร์ต้องนะฮะยุทธศาสตร์ต้องเน้นการเปลี่ยนแปลงต้องเห็นจุดเน้น แล้วมีไม่ถึง10แล้วครับอาจารย์นะ ยุทธศาสตร์ชาติยังแค่6เลย เราเล็กกว่าชาติเยอะ ธุรกิจถ้าใครอยู่แบบธุรกิจนะครับก็จะมีแค่ 2-3 ตัวเท่านั้น ถ้าเรามียุทธศาสตร์มากกว่า3ยุทธศาสตร์คือการมุ่งเน้น ถ้ามุ่งเน้นเยอะๆแปลว่าไม่เน้น จะออกไหมฮะ ครูทำทุกอย่างแปลว่าอะไรครับ ไม่เน้นไม่โฟกัสครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะโฟกัสในห่วง4 ปีข้างหน้า มันต้องบอกเลยว่าโฟกัสอะไร โฟกัสให้เป็นพลังของแผ่นดินโฟกัสยังไง โฟกัสให้เป็นคนที่สร้าง body of knowledge และสร้าง innovation แล้วทำไมครับ เกิดมูลค่า ถ้าเขียนแบบนี้ค่อยเป็นยุทธศาสตร์หน่อยหนึ่ง อาจารย์ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะครับ ผมสงสัยว่า ยุทธศาสตร์ที่สร้างขึ้นมานั้นเนี่ยมันจะพามหาลัยไปทางไหนครับ ไปทำงานแบบเดิมคือทำตามภารกิจสอนวิจัย บริการ